สติ๊กเกอร์ส่วยหน้าพระอาทิตย์สีฟ้า คือสัญลักษณ์รถคันนี้จ่ายเงินพิเศษแล้ว น้ำหนักเกินก็ผ่านได้อย่าไปยุ่ง เรื่องนี้จริงแท้แค่ไหน คมชัดลึกลงพื้นที่หาความจริงค่ะ
รถบรรทุกที่วิ่งมาหลายๆคันนะคะเรียมพยายามที่จะดูว่ามีสติ๊กเกอร์อย่างที่ว่าไหมแต่ก็ยังไม่เห็นสักคันค่ะเราก็พยายามสอบถามคนขับรถบรรทุกนะคะแต่ก็ได้รับคำตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าบริษัทไม่ให้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะ
คำถามก็คือว่า แล้วสติ๊กเกอร์ส่วยมีจริงไหม เขาจ่ายกันยังไง ไปฟังเสียงอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมที่บอกว่าส่วยรถบรรทุกมีตั้งแต่เด็กจนตอนนี้แก่แล้วก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้
เรื่องของส่วยรถบรรทุกเนี่ยนะฮะจริงๆเป็นเรื่องที่มันยาวนานมากนะฮะ จำได้แต่สมัยเด็กด้วยซ้ำไปนะฮะว่ามันก็มีมาตลอดเพียงแต่ว่ามันมีวิวัฒนาการในการที่จะบอกกล่าวว่าคันไหนเป็นคันที่แบบนะฮะได้มีการจ่ายเงินจ่ายทองคันไหนเป็นคันที่เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้สังเกตเห็นได้ง่ายเพื่อได้แบบไม่ต้องไปตรวจและไม่ต้องไปทำอะไรเขาเนี่ยนะฮะ
คนขับรถบรรทุกเปิดหมดเปลือก วิวัฒนาการสติกเกอร์แตกต่างกันแค่รูปภาพ รูปจะเปลี่ยนตามระยะเวลาที่ตกลงกันระหว่างคนจ่ายและคนรับส่วยซึ่งเขารู้กัน ส่วนใหญ่เหมารายเดือนตั้งแต่ 3,000 จนถึง 300,000 บาท จ่ายปุ๊บผ่านปั๊บทุกด่าน รับสติกเกอร์ทางไปรษณีย์ ส่วนตัวเลขจ่ายส่วยรวมๆแล้วหลายพันล้านบาท สติกเกอร์ส่วยเป็นปัญหาที่แก้ยากเพราะเป็นเรื่องเงินเจ้าของรถเจ้าของสินค้าได้เงินเยอะกว่าเดิม เพราะบรรทุกของไปส่งได้มากขึ้น คนรับส่วยรับเต็มๆ แต่คนที่มีแต่เสียกับเสียคือประชาชนที่ต้องทนใช้ถนนขรุขระ เป็นหลุมเป็นบ่อ ต้นต่อเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิต เพราะบรรทุกน้ำหนักเกิน
คือวันนี้เรามองแต่เรื่องความเสียหายของตัวถนนถูกไหมฮะแต่อย่าลืมว่าถนนเนี่ยพอมันเสียหายแล้วเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุตามมาไอ้ผลต่อเนื่องตรงนี้นะครับตรงนี้ครับมันต้องมีความชัดเจนว่าถ้านะฮะ ถ้ามันชัดเจนว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะถนนเสียหายเนี่ยมันเกิดจากการบรรทุกเกินเนี่ยนะฮะ เขาต้องมีการจ่ายเงินเป็นเงินแค่เป็นเบี้ยปรับพิเศษนะฮะที่ทำให้เกิดความเสี่ยงกับคนอื่นหรือไม่ก็นะฮะต้องมีการลงทุนว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่านะฮะเหตุอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากถนนตรงนี้ซึ่งเกิดจากรถอันนี้เนี่ยนะฮะหรือการบรรทุกน้ำหนักแบบนี้ต้องมีการขยายเรื่องของความรับผิดนะฮะ ทางแพ่งไปถึงเขาด้วยนะฮะว่าเขาต้องรับผิดชอบยังไงบ้างนะครับแล้วถ้าเป็นเรื่องที่จงใจหรือว่า ทำแล้วเนี่ยนะฮะมันก็พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นผลโดยตรงเนี่ยนะครับอาจจะเรื่องของความอะไรเจตนาไปนะฮะคือมันต้องเอากฎหมายมาจับมันนะฮะ
ปัญหาแก้ยากแต่แก้ได้ด้วยการเริ่มที่ผู้มีอำนาจจริงใจในการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ดังคำกล่าวที่ว่า หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิก นายทำไม่ได้ ลูกน้องก็ทำไม่ได้ คนรับจ้างปฏิเสธบรรทุกสินค้าเกินน้ำหนัก และสุดท้ายต้องเอากฎหมายมาจับ ปรับแก้ให้เจ้าของรถหรือเจ้าของสินค้าได้รับการลงโทษด้วย